ครับ สวัสดีครับ นี่เราอยู่ที่บ้านสบายสบาย หาดแม่รำพึง ที่ระยองนะครับ นี่สวยมากเลย นะฮะเดือนเมษายนพศ2568 นะครับ แล้วนี่ผมจะมารีวิว บ้านพักนะของบ้านสบายสบายนะครับ นี่ฮะบ้านสบายสบาย หาดแม่รำพึงนะครับจังหวัดระยอง บ้านที่จะรีวิววันนี้นะครับเป็นบ้านพักS2 นะครับ S2 เนี่ยอยู่ติดหาดเลยนะครับที่ บ้านสบายสบายรีสอร์ทนะครับ ซึ่งก็มีหลายหลังนะครับหลายราคาเนาะ ถ้าท่านใดเคยมาก็จะทราบดีแล้วนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้ก็เป็นอีกบ้านหนึ่งที่ อยู่บริเวณหน้าหาดนะครับ ติดหน้าหาดเลยนี่ นะครับหาดแต่ต้องเดินถนนข้ามถนนไปนะครับ แต่ก็ถือว่าได้บรรยากาศพอสมควรนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันในบ้านว่า จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่ง บ้านสบายสบายรีสอร์ทนี้ก็ สร้างมานานแล้วนะครับผมเคยมาก็ ประมาณ เกือบ10 กว่าปีที่แล้วก็เคยมาพักนะครับ แล้วก่อนหน้านั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามีหลายหลังนะครับอยู่ในบริเวณ ที่บ้านสบายๆนี้ก็เป็น ที่พักที่ราคาประหยัดนะครับเหมาะแก่การมาเป็นครอบครัวเนาะ นะครับ อันนี้บ้านคือบ้าน S2 นะครับบ้าน S2 วันนี้เรา ก็จะมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูว่านี่อันนี้ห้องแรกห้องข้างล่างนะครับห้องนอนข้างล่าง นี่ฮะห้องข้างล่าง ก็จะเป็นห้องนอนมีทั้งหมด3เตียงนะครับ บ้าน S2 นี่ราคาที่ผมมาวันนี้เมษายน 2568 นี้ จองมาด้วยราคา 10,000 โอ้ไม่ถึงครับประมาณ8,000 บาท 8,000 กว่าบาทนะครับจำตัวเลขที่แน่ชัดไม่ได้นะต้องดู ทาง หน้าเว็บไซต์หน้าเพจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้องแรกข้างล่างมี3เตียงเนาะ มีโต๊ะเครื่องแป้งนะฮะมี เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในให้ผมจะเข้าจากข้างหน้านะครับ นี่ข้างหน้าบรรยากาศครับ เรามาเป็นครอบครัวใหญ่นะครับในวันนี้เด็กๆเล่นแต่เกมเลยเด็กๆเนี่ย
เอาเด็ก
เดี๋ยวเก็บ
ย่างอันนี้ให้นะหนู
นะฮะเข้ามาแล้วนะฮะ นี่ก็บริเวณห้อง นั่งเล่นข้างล่างนะครับก็จะมีแอร์แต่เราไม่ได้เปิดนะตอนนี้เราเปิดกระจก นะครับ แล้วมีทีวีเนาะ อันนี้เป็นอาหารเช้านะครับของทางรีสอร์ทจัดมาให้ก็จะเป็น ข้าวต้มนะฮะแล้วก็จะมีผลไม้แตงโมไข่ดาวฮอทดอก นะครับแล้วก็พวก กาแฟ แยม เครื่องปรุงต่างๆเนาะนะครับ นี่เราทานไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราก็ จะเช็คเอาท์เพื่อไป ที่อื่นต่อเนาะนี่ห้องนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังของบ้านก็เนี่ยประตูหลังนะครับ ที่จอดรถก็จะมี แต่ ก็สามารถจอดได้นะครับ มันก็กว้างขวางพอสมควร นะฮะ นี่ห้องครัวนะครับ ห้องครัว นี่ป้ายต่างๆนะครับเป็นปัญหาแล้ว ห้องครัวก็สภาพการใช้งานมาหลายปีก็เก่า ตามอายุการใช้งานเนาะนะครับ แต่ก็ ส่วนใหญ่ก็สมัยนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำ กับข้าวกับปลากันเนาะบางทีก็ ซื้อสำเร็จรูปมาเลยนะครับ มีไมโครเวฟถ้วยไหจานชามต่างๆ มีครกด้วยนะครับ นี่ท่านใดอยากจะนำมาทำส้มตำทะเลปูม้าก็มีครก ให้ ครบครันเลยนะครับ อยู่สบายนะฮะถ้วยกับชามกาแฟ ต่างๆนะครับ มีตู้เย็น นะครับหม้อหุงข้าว ตู้เย็น เปิดดูตู้เย็นของเรานะฮะ เดี๋ยวทีนี้เราจะไปดูชั้นบนนะครับ ชั้นบน เราไปดูชั้นบนกันนะครับ ชั้นบนก็จะมีห้อง ทั้งสิ้น3ห้องนะครับ มีทั้งสิ้น3ห้อง นี่ ห้องทางซ้ายมือห้องแรกที่เป็นซีวิว นะฮะซีวิวตรงนี้ มีระเบียงเนาะระเบียง ก็มีทั้งหมด3เตียงนะครับ3เตียง นะฮะ ในบริเวณระเบียงชั้นบนครับ เห็นไหมฮะ นะครับ แล้วก็ อีกห้องหนึ่ง นี่ก็อีกห้องหนึ่งครับ ห้องนี้ก็จะมี ทั้งสิ้น4เตียง4เตียง มี3เตียงนะครับ เตียงที่1เป็นเตียง6ฟุต แล้วก็เตียง 3.5 ต่อ 3.5 นะครับก็ตรงนี้ก็ซีวิวเหมือนกัน นะ ซีวิวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับห้องนี้มีห้องน้ำในตัว นะครับ ห้องน้ำมีข้างบนมีห้องน้ำหนึ่งนะครับ ในห้องนี้หนึ่ง แล้วห้องน้ำกลางหนึ่งห้องนะครับตรงนี้ นะฮะ แล้วก็อีกห้องหนึ่งก็ เป็นห้องอีกห้องหนึ่งห้องนอนนะครับ ก็จะมี3เตียง อ๋อ2เตียงนะครับ มี3ที่6ฟุตแล้วก็ 3.5 ฟุตนะครับ อีกห้องหนึ่งห้องนี้ไม่มีห้องน้ำในห้องนะครับ สรุปห้องนอนข้างบนก็จะมี3ห้องนะครับ มี1 4 4 4 4 4ที่นอน4ท่านนอนได้4ท่าน ห้องนี้ก็นอนได้4ท่านนะครับ แล้วก็ห้องนี้นอนอีก3ท่าน เป็น3 ห้องนอนนะครับ ใช้ชั้นบนเนาะ มีห้องน้ำหนึ่ง ห้องน้ำตรงนี้หนึ่งนะครับ ห้องน้ำในห้องนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็ห้องน้ำข้างล่างอีกหนึ่ง ห้องน้ำก็จะมีทั้งสิ้นสามห้องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวบ้าน S2 นะครับ S2 ที่สบายสบายรีสอร์ทนะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับ ทุกท่านครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ที่ไม่ค่อยมีคนติดตามอยู่แล้ว ก็คือช่องของเรานี่แหละนะฮะ นี่ก็คือปีโป้ลูกสาวผมเอง และนี่ก็คือปุ้มปุ้ยลูกสาวอีกคนของผมเองนะฮะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวจะช่วยเก็บของก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อแล้วนะครับ สวัสดีครับ